When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ตัวอย่างการเขียนอัตราส่วนนะคะ อัตราครูหนึ่งคนต่อนักเรียนยี่สิบคน เวลาเราจะเขียนอัตราส่วนเราจะเขียนว่าไงคะ อัตราส่วนของจำนวนครูต่อจำนวนนักเรียนเป็นหนึ่งต่อยี่สิบ ต่อไปข้อที่สอง ไข่ไก่สิบฟองราคายี่สิบสองบาทเราจะว่าไง อัตราส่วนของ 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 จำนวน ไข่ไก่ เป็น เป็น เป็นบาทนั่นแหละแล้วก็เป็น อ่า ถูกต้องเห็นไหมคะอัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เป็น ฟองต่อราคาเป็นบาทเป็นหนึ่ง เป็นอ่าสิบนะคะต่อยี่สิบสองนะคะอ่าต่อไปข้อที่สาม ค่าโดยสารรถประจำทางตลอดสายคนละสามบาทห้าสิบสตางค์จะว่าไง อัตรา อัตราส่วนของ จำนวน ผู้โดยสารยังไงคะ เป็นคนอ่าเป็นคน ต่อราคาเป็นบาทอ่าพยายามพยายามพูดด้วยนะคะพยายามพูดบ้างนะคะ จะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจนะคะอัตราส่วนของจำนวนผู้โดยสารเป็นคนต่อราคาเป็นบาทเป็น หนึ่งต่อสามจุดห้าศูนย์ ต่อไปข้อที่สี่ รถยนต์วิ่งด้วยอัตราเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่าไงคะ อันนี้มันคืออะไร อะไรคืออะไร อัตราความเร็วนี้เขาเปรียบเทียบกับอะไร เนี่ยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือแปดสิบนี่คืออะไร แปดสิบนี่คืออะไร ระยะทางแปดสิบอะไร กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงนะคะ เราเรียกว่าอัตราเร็วอัตราเร็วก็คือระยะทางกับอะไรคะเวลา อัตราเร็วคือระยะทางกับเวลาอ่ะเราจะว่าไงคะ อัตราส่วนของ ระยะทาง เป็น กิโล ต่อ เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงคือ แปดสิบต่อหนึ่ง แปดสิบต่อหนึ่งต่อไปข้อที่ห้า อัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ บาทหรือ สี่สิบเจ็ดบาทสิบสี่ สตางค์ใช่ไหมคะต่อเงินยูต่อหนึ่งยูโรนะคะต่อหนึ่งยูโรเราก็เขียนว่าอัตราส่วนของจำนวนเงินเป็นบาทต่อ จำนวนเงินเป็นยูโรอ่าก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ต่อหนึ่งอ่า ต่อไปข้อที่หก การผสมปุ๋ยอินทรีย์สูตรหนึ่งนะคะถ้าใช้หญ้าสดห้าสิบกิโลกรัมต่อมูลไก่ห้ากิโลกรัมอ่าเขียนอัตราส่วนว่า อัตราส่วนของ น้ำหนักกิโลกรัมนี้ก็คืออะไรคะน้ำหนักอัตราส่วนของน้ำหนักน้ำหนักอะไร หญ้าสด อ่ะคิดให้ดีคิดให้ดีคิดให้ดี ต่ออะไรเลยมูลไก่อ่าเมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไร อ่าไม่ได้พูดหน่วยทำไมไม่พูด อ่าหน่วยเดียวกันเห็นไหมบางคนรู้บางคนก็ยังลืมนะคะบางคนลืมนักเรียนต้องต้องพยายามสังเกตให้ดีหน่วยมันทำไมคะเหมือนกันถ้าหน่วยเหมือนกันเราต้องเขียนหน่วยกำกับไหมคะไม่ต้องเพราะนั้นเราจะบอกว่าอะไรคะ อัตราส่วนของน้ำหนักอะไรคะหญ้าสด ค่ะถูกต้องต่อมูลไก่ว่าไปเลยเท่าไหร่เป็น ห้าสิบต่อห้าเห็นหรือยังนะคะกรณีนี้หน่วยมันเหมือนกันเราก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับ ต่อไป นมสดสิบสองกระป๋องราคาเก้าสิบสามบาทอ่าลองเขียนอัตราส่วนสิคะ จำนวนอะไร ไม่ใช่อะไรล่ะจำนวนอะไรที่จะพูดถึงนมสดเป็น อ่าต่อราคาเป็นบาทนะคะพยายามตั้งสมาธิหน่อยอ่าอัตราส่วนของจำนวนนมสดเป็นกระป๋องต่อราคาเป็นบาทเป็น อ่าสิบสองต่อเก้าสิบสามนะคะอันนี้จะเห็นว่าหน่วยมันทำไมคะต่างกันแล้วก็ต้องบอกอะไรด้วยหน่วยเขียนหน่วยกำกับไปด้วยนะคะอ่าดูต่อต่อไปพิจารณาข้อความต่อไปนี้ อะไรคะรักชาติสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เชิดชูสูง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะให้นักเรียนเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบความความอะไรคะความสูงของรักชาติต่อความสูงของเชิดชูอ่านักเรียนลองคิดดูซิ นะคะให้นักเรียนเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบความสูงของรักชาติต่อความสูงของเชิดชูนักเรียนจะเขียนยังไง คิดคิดก่อนพร้อมยัง อ่ะ ลองบอกมาสิคะอ่ะบอกมาเลยว่า ว่าไงล่ะคะ ความสูงของ ของรักชาติ อ่านะคะเพื่อนบอกว่าความสูงของรักชาติเป็นเซนติเมตรได้ไหมได้ถูกอ่ะแล้วไงคะ ต่อ ของเชิดชูเป็นเมตรอ่านะคะ ความสูงของรักชาติเป็นเซนติเมตรต่อความสูงของเชิดชูเป็นเมตรเป็น เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อ หนึ่งจุดห้า เขียนอย่างอื่นได้ไหมได้อีกไหม ได้ได้ว่าไง ความสูงของ ไม่ใช่เอารักชาตินี่แหละต่อเชิดชูนี่แหละ ได้ไหมเขียนเป็นอย่างอื่นอีกได้ไหม เออเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนเมตรเป็นเซนติเมตรอ่าเปลี่ยนหน่วยนะคะจากเมตรเป็นเซนติเมตรเพราะเราสามารถทำไมได้เปลี่ยนหน่วยได้ถ้าหน่วยมันสามารถเปลี่ยนได้เราสามารถเขียนได้หลาย ลักรูปแบบใช่ไหมคะอ่าถ้าเราเปลี่ยนหน่วยจากเมตรเป็นเซนติเมตรเราจะว่าไง อ่ะ เป็น ค่ะดีมากเลยแสดงว่านักเรียนทำไมคะเข้าใจเออเก่งมากนะคะเพราะเราสามารถเปลี่ยนหน่วยจากเมตรเป็นเซนติเมตรแล้วเราก็เลยไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับถูกต้องเลยเพราะหน่วยมันเป็นหน่วยอะไรกันแล้วเดียวกันแล้วเออดีมากเลยนะคะนักเรียนเข้าใจดีนะเราก็สามารถบอกได้ว่าความสูงของรักชาตินะคะต่อความสูงของเชิดชูนะคะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อยห้าสิบแสดงว่าเราเปลี่ยนจากเมตรหน่วยจากเมตรเป็นเซนติเมตรบอกอย่างอื่นได้อีกไหม ได้ก็ทำเซนติเมตรให้มันเป็นเมตรอ่าว่ามาอีกแบบหนึ่ง อ่าดีมากเลยนะคะนักเรียนเข้าใจดีนะอ่าเห็นไหมคะ ยากไหม ไม่ยากนะคะแสดงว่าในกรณีที่เราสามารถเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับนะคะ